สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ปีใหม่
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ ปีใหม่แหมเป็นยังไงบ้างปีใหม่
โอ้
อะไรคะ อะไร
ตกใจ
โอ้ไม่ตกใจขนาดโอ้เพิ่งตกใจเป็นยังไงบ้างเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
ตกใจ อะไรมันก็แปลกใหม่ไปหมด
ตกลง นี่เราทำอะไรอยู่
อุ้ยชิงร้อยชิงล้าน
ดิกำลังงง
ตั้งแต่ไตเติ้ลใหม่ฉากใหม่โฉมใหม่สวยสดงดงามปีนี้เข้าสู่ปีที่ 7 ช่อง
ปีที่ 7 ของ
7โอ้โหเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการที่จะให้ของใหม่ๆของขวัญปีใหม่ให้กับท่านผู้ชม
ใช่แล้วเลข7
นะฮะก็จะมีเกมใหม่ๆแปลกๆรางวัลเยอะๆ2 ชั่วโมงเต็ม
โอ้โหตอนนี้เป็นงอกไป2 ชั่วโมงแล้วเหรอ
ฮะมันโตขึ้น
เพ
มันโตปุ๊บ
ราะฉะนั้นจากชั่วโมงหนึ่งนะบางคนอาจจะบอกโอ้น้อยไปยังหัวเราะกันไม่ทันเหงือกคลอนสักเท่าไหร่อะ
ดูกันอิ่มไปเลย เรียกว่าดูกันรับพับปับ <laughs>
ต้องส่งโรงพยาบาลนี่หัวเราะมากไปหน่อย
ก็เรียกว่าฉากของเราเรียกว่าลงทุนกันเป็นล้านไตเติ้ลลงทุนกันอย่างเต็มที่แล้วก็มีของขวัญของรางวัลนะฮะเมื่อก่อนเราแจก1 ล้านนะฮะ
ปีนี้ปีที่ 7
ก็สักผ่านมา 2-3 ปีก็เป็น2 ล้าน มาถึงปีที่7นี้แจก3 ล้าน
3 ล้า
กับอีก 100,000ใครจะได้ไปก็แล้วแต่จะโชคดีเอาล่ะทีนี้มาดูซิว่าฮะ
น เหรอ โอ้โห เดี๋ยวก่อน คนเล่นนี่จะเปลี่ยนไปบ้างไหม
โอ้เปลี่ยนนี่ต้องเปลี่ยนหมดเลยเมื่อก่อนเราเป็น2 ทีมทีมละ3
เปลี่ยนด้วยใช่ไหม
คนคราวนี้เป็นคู่จับคู่กันมา
ตอนนี้ คู่นี่ต้องเป็นแฟนกันไหม
เป็นก็ได้ ไม่เป็นก็ได้เป็นศัตรูกันก็ได้
ไม่เป็นก็ได้ อ๋อ
จะได้มารักกันที่นี่ แล้วก็มีถึง3 คู่
โอเคโอเค
กติกาต่างๆเป็นอย่างไรติดตามต่อไปให้ดี
เดี๋ยวจะบอก
บอกอีกนิดหนึ่งก็ได้ว่าเกมของเรานะฮะแต่ละคนนั้นจะเล่นสะสมคะแนน
ว่า
แล้วก็เล่นสะสมเงินรางวัลไว้แต่จะมีเพียงคู่เดียวได้ทั้งหมดไป
จนกระทั่ง อ้าวแล้วคนที่สะสมอ่ะ
ที่เห ลือตกรอบ
ช่วยกันสะสมอาจจะตกรอบไป2คู่
มีคู่เดียวเท่านั้นเองที่จะได้ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันเลย คู่แรกนี่เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ รูปหล่อเสียงดี
ใหม่มาก
วางชีวิตยังไม่ถูกต้องว่าจะไปเป็นนักร้องนักแสดงหรือพระเอกดี
เพราะยังงงอยู่
ยังงงในชีวิตเพราะตัวเองเกิดมาหล่อเหลือเกิน
โอ้
พอดูจบโอ้หล่อเหลือเกิน
เขายังงงตัวเขาเองอยู่ <laughs> นะคะ
คู่แรกเลยนะครับคุณเต่าเชิญยิ้มและคุณจตุรงค์มกจก สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่เห็นไหม
แม่
โอ้ราศีจับ
เมื่อกี้ถามเมื่อกี้
รอมาก
เป็นฮะ
แบบคู่ที่เป็นแฟนกันก็ได้เหรอ
ได้
อ้าวแล้วใครจะเป็นชายใครจะเป็นหญิงดีเหรอ
เอ๊ะพอได้นะ
แม่ซะ
แม่ผู้ชายทั้งคู่แหละ พี่ก็บอกว่าให้มารักกันในรายการนี้
ไม่ได้คุณจาตุรงค์มันน่าเกลียดมันเป็นภาพพจน์ที่ไม่ดีจริงไหมผัวขา
ว้าย เฮ้ย คุณตาคุณพูดอย่างนี้ได้ไงประชาชนดูรายการยิงล้านนี่เป็น
ครับ
50 ล้านนะ
ผมเป็นผู้ชายครับ
พูดที่บ้านสิ เอาด้วยเหมือนกันคู่ที่สอง
คู่ที่สองยังเป็นชายหนุ่ม
ยังเป็นชายอยู่
เพราะฉะนั้นให้คุณปัญญาแนะนำ
ขอต่ออีกหน่อยได้ไหม คู่นี้ดังมากเลยไม่รู้ใครไปเชิญเข้ามาอีก
อ่ะ
ผมเกลียดนิดๆเดี๋ยวดูตัวเขาก่อนแล้วกัน
เกลียดเขาทำไมล่ะ อ๋ออิจฉาเขาเขาเรียกอิจฉา
อิจฉามากเดี๋ยวนี้รวยขึ้นเยอะเลยคุณต่อกับคุณต๋องวง
ค่ะ
222 โอ้โหนี่ครับ โอ้ เดี๋ยว
อิจฉา
นี่ ที่เกลียดนี่ไม่ใช่ว่าอะไรหรอก ทองแตกก็เพราะเขา
อ๋อ
แล้วไปตัดผมมาราศีดีโหงวเฮ้งดีอะไรต่างๆ
ดิฉันเห็นต่อกับตองดิฉันขอเปลี่ยนใจได้ไหมคะ
แหม
แหมถ้าได้ควงคู่โอ้โหเก๋เก๋น่าดูเก้
ทำตาปลือไปปลือมา
เก้
โอ๊ยรีบพูด
เอาสองทีมไปแล้ว
สองทีมไปแล้วเป็นผู้ชาย ถ้าไม่มีผู้หญิง
ในโลกนี้มีผู้หญิงด้วยเหรอ
มันก็จะเหี่ยว
โลกนี้มีผู้หญิงด้วยเหรอ
ทำไมล่ะ
นึกว่ามีแต่คนนี้
อ้าวเดี๋ยวแล้ว
นี่เขาผู้หญิงอยู่นี่
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงค่ะคุณขา
คุณเป็นอะไรคะ
ฉันเป็นเพศที่อ่อนแอค่ะ
บอกหอยแครง
แน่นอนที่สุดรายการของเราต้องมีผู้หญิงเพราะว่ามันจะได้สดชื่นนะคะ ทีมต่อไปคือทีมของคุณสิริยากรและคุณดารณีนุชค่ะ
จำได้คุณท็อปคุณอุ้ม
แม่ คุณท็อปกับคุณอุ้มปรบมือกันกราวเกลียวเห็นไหมต้องมีผู้หญิงแพลมออกมาหน่อย
มหาชน โอ้ยสดชื่น พร้อมอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมใหม่ของเราที่เราใช้ชื่อว่าเกมชิงร้อยชิงล้านซุปเปอร์เกม
ซุปเปอร์เกม
จะเป็นอย่างไรนะฮะนี่คือเกมหนึ่งเกมที่หนึ่งรอบ